ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading พบกับผมโชนายคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
เงินเฟ้อต่ำกว่าคาดนะครับ ราคาทองก็เลยหลุดเส้นแนวโน้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดราคาทองคำตอนนี้ก็หลุดเส้นแนวโน้มอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ คือมีหล่นมาจึกหนึ่งเมื่อสักตอนดึกๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมา test แล้วไม่ผ่านแล้วล่าสุดตอนนี้ค่อยๆมีแท่งแดง หนาๆลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ซึ่งไอ้เส้นนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเส้นที่โอ้โหค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ มันลงมาทดสอบหลายครั้งมากนะ โดยเฉพาะตรงนี้ แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกครับว่าโมเมนตัมมันลดลง หรือถ้าใครเปิด indicator มาจะเห็นว่ามันเริ่ม divergent อันนั้นก็เป็นสัญญาณว่าขาขึ้นช่วงนี้อ่อนกำลังลงแล้ว ก็ถือว่าจบลงแล้วครับ ถ้ามันเบรกลงมาอย่างนี้ แต่ถามว่ามันจะเป็นขาลงยาวๆเลยไหม ส่วนตัวผมยังมองว่าไม่อยู่นะ มันอาจจะเป็นแค่การ sideway ในกรอบใหญ่แถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับ ในอนาคตในระยะต่อไป ซึ่งประเด็นหลักๆที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันเริ่มดูไม่ดีนั่นก็คือเงินเฟ้อครับ เมื่อคืนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้เป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันเมื่อเทียบกับเดือนต่อเดือนอ่ะมันเท่ากันไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมันน่าจะเริ่มมีสัญญาณจบลงแล้วนะฮะอาจจะเป็นเพราะราคา commodity หรือน้ำมันลดลงมาด้วยก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เงินเฟ้อมันไม่เพิ่มขึ้น แต่อันเนี้ยมันจะเป็นสัญญาณให้ราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยดูไม่ดีเพราะอะไร เพราะทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ใช้ต่อสู้กับเงินเฟ้อเป็นหลักนะครับ เมื่อเงินเฟ้อมันหายไปก็แปลว่าไม่มีอะไรให้สู้แล้ว คนก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถือทองคำอีกต่อไปนะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยมันมีผลนะครับ เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันค่อนข้างอิงกับดอกเบี้ยพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มเก็งกันว่าถ้าเงินเฟ้อมันต่ำลงเนี่ยเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาอาจจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงก็ได้ในการขึ้นดอกเบี้ยครั้งหน้านี้นะครับ นั่นก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวลงนะครับ เพราะคนเขาก็ย้ายเงินไปซื้อเงินสกุลอื่นที่มีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยสูงกว่าแทนนะครับ อันนี้จะทำให้ในระยะสั้นทองคำมีโอกาสพุ่งขึ้นมาสูงๆได้อย่างช็อตนี้นะครับ มันมาจากดอลลาร์ ถ้าใครเปิดกราฟดอลลาร์จะเห็นว่าเมื่อคืนนี้มันมีจังหวะนึงที่ดอลลาร์ร่วงลงมาเกือบ 2% นะครับ ซึ่งมันก็คือช็อตนี้แหละครับที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นไปได้ แต่ในระยะต่อไปผมว่า sideway แล้วล่ะครับ ด้านราคาทองคำแท่งในประเทศเช้านี้ก็น่าจะทรงเดียวกันครับ คง sideway เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องแบ่งไม้กันดีๆนะครับ แล้วก็เนี่ยซื้อขายซื้อขายในกรอบอันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนเลยนะครับว่าเอากรอบเท่าไหร่ อย่างส่วนตัวผมตอนนี้ผมปรับมาเหลือกรอบละ100 บาทแล้วเนี่ยก็ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาฝอยเรื่องทองกันได้ใหม่กับ ARR สวัสดีครับ